ปลาในวงปลากาย ปลาตอง หรือโนทอปเทอริเดจะมีอยู่ทั้งหมด สิบ ชนิด หากรวมปลาสลาดเข้าไปด้วย เฉพาะในประเทศไทยก็มีถึง ห้า ชนิด อีก สอง ชนิดอยู่ในพื้นที่อื่นของเอเชีย และอีก สาม ชนิดอยู่ในแอฟริกา ใช่แล้ว ปลากายที่ผมจะมาพูดถึงในเรื่องนี้ก็คือปลากายในแอฟริกา พวกมันเป็นปลากายที่ต่างจากในเอเชียมากแถมหนึ่งในนั้นยังได้ชื่อว่าเป็นปลากายปลอมอีกด้วย เพราะแม้มันจะอยู่ในแอฟริกา แต่มันก็ต่างจากปลากายของแอฟริกาอย่างมาก และหากมองแบบผิวเผิน มันก็คล้ายกับปลากายของเอเชีย แต่จริงๆแล้วมันต่างจากปลากายเอเชียทั้งหมดเช่นกัน ประเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงปลากายสามชนิดที่ว่านี้และสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังเลี้ยงไม้น้ำปลาสวยงามทั้งที่กำลังประสบปัญหาในการเลี้ยงหรือกำลังจะตั้งตู้ ผมมีของดีมาแนะนำ มันคือสินค้าของ WIZARD แบรนด์ไทยประสิทธิภาพสูง มีตั้งแต่แบตรองพื้น ปุ๋ยรองพื้น จุลินทรีย์และตัวจับตะกอนบ่อปลาคาร์ฟเข้าไปเลือกชมสินค้าได้ที่ Aqua Modern ตามลิงก์ด้านล่างหรือ คิว อาร์ Code ได้เลย ชนิดที่หนึ่ง ปลากายคองโก ปลากายคองโก มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าปลาไพโลแคนนัสคองโกเอนซิส พวกมันเป็นปลาที่อาศัยในน้ำจืดเท่านั้น จัดเป็นปลาเฉพาะถิ่นที่พบได้เฉพาะในลุ่มน้ำคองโก ทวีปแอฟริกา เมื่อเทียบกับปลากายในไทยแล้ว ปลากายคองโก มีลักษณะของปลาโบราณมากกว่าอย่างเห็นได้ชัด ปลากายคองโก เป็นปลาที่มีขนาดประมาณ สามสิบ เซนติเมตรมีลักษณะเด่นตรงครีบหลังที่มีขนาดเล็ก และดูคล้ายกับขนนก มีครีบก้นยาวต่อเนื่องไปจนถึงครีบหาง รูปร่างโดยรวมของปลากายคองโก เมื่อเทียบกับปลากายในไทยแล้ว ปลากายคองโกจะไม่มีหลังที่ยกสูง มันจึงมีลักษณะคล้ายกับขนนกหรือใบมีดมากกว่า ในเรื่องลวดลายได้ถูกอธิบายเอาไว้ว่า มันมีลวดลายบ้างและร่างแห และเมื่อเทียบกับปลาตองลายแอฟริกาที่อยู่ในสกุลเดียวกัน และมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นชนิดเดียวกัน ปลากายคองโกจะมีสีน้ำตาลเข้มเป็นสีหลัก และยังดูจืดจางกว่าปลาตองลายแอฟริกาอย่างเห็นได้ชัด ทั้งนี้ปลากายคองโกเป็นปลาที่ค่อนข้างก้าวร้าว โดยเฉพาะเมื่อมันอยู่กับพวกเดียวกัน ชนิดที่สอง ปลาตองลายแอฟริกา ปลาตองลายแอฟริกา มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Carpharoclanus afer เป็นปลาที่มีลักษณะโดยรวมคล้ายกับปลากายคองโกมาก แต่จะดูสวยกว่าและตัวใหญ่กว่า ซึ่งอาจจะยาวได้ถึง แปดสิบ เซนติเมตร จัดเป็นปลาท้องถิ่นที่พบในหลายประเทศในแอฟริกาตะวันตกและแอฟริกากลาง โดยเฉพาะในลุ่มน้ำไนเจอร์ แม่น้ำตาโน แม่น้ำคอส และแม่น้ำซานากา ลักษณะเด่นของปลาตองลายแอฟริกา โดยรวมแล้วคล้ายกับปลากายคองโก แต่ในตัวเต็มวัยจะมีลำตัวและครีบสีเขียวมะกอก ตัดกับลวดลายจุดสีครีมที่ดูไม่สม่ำเสมอ ทำให้เกิดลักษณะร่างแหหรือลายหินอ่อน โดยลวดลายจะมีความซับซ้อนกว่าปลากายคองโกอย่างเห็นได้ชัด และยังเป็นปลาที่มีชื่อเสียงในเรื่องความก้าวร้าว โดยเฉพาะกับเพื่อนร่วมตู้ ชนิดที่สาม ปลากายแอฟริกา ปลากายแอฟริกา มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Cynomystus nigri จัดเป็นปลาชนิดเดียวในสกุลของมันเอง มันเป็นปลาที่มีรูปร่างค่อนข้างคล้ายกับปลาสลาดที่พบในประเทศไทย และมันก็ต่างจากปลากายชนิดอื่นที่พบในแอฟริกามากด้วย และเพราะมันแทบจะไม่เหมือนกับปลากายในแอฟริกาเลย มันจึงมีอีกชื่อว่าปลากายเทียม ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นว่ามันคล้ายกับปลากายเอเชียมากกว่า แต่ก็ไม่ใช่ปลากายเอเชีย เส้นทางวิวัฒนาการของปลากายแอฟริกา เบี่ยงเบนไปทางเอเชียมากซะจนไม่เหลือลักษณะของปลาในแอฟริกา และเพราะแบบนี้มันจึงสร้างความสับสนให้กับตลาดปลาสวยงามด้วย สำหรับตัวอย่างแรกของปลาชนิดนี้พบในแม่น้ำไนเจอร์และยังพบในตอนล่างและตอนกลางของลุ่มน้ำคองโก ในตอนแรกพวกมันถูกจัดให้อยู่ในสกุลเดียวกับปลาสลาด เพราะหากมองแบบผิวเผินพวกมันคล้ายกันมาก แต่เมื่อมีการสังเกตมากขึ้น นักวิจัยก็พบว่าพวกมันต่างกันมากเช่นกัน จึงถูกแยกออกมาเป็นสกุลของมันเอง ในเรื่องลักษณะทั่วไปของปลากายแอฟริกาค่อนข้างเรียบง่าย มันยาวได้ประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ลำตัวยาว แบนข้างมากส่วนหลังยกสูงกว่าปลากายแอฟริกาชนิดอื่น แต่ก็ไม่เท่ากับปลากายในเอเชีย คีบก้น คีบหางเชื่อมรวมกันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเปิดเหงือกไปจนถึงปลายสุดของลำตัว นอกจากนี้มันยังเป็นปลาในวงปลากายชนิดเดียวที่ไม่มีครีบหลังเลย นี่จึงเป็นจุดแตกต่างที่สุดในปลากายทุกชนิด ในเรื่องสีสันลวดลายของปลากายแอฟริกาค่อนข้างเรียบง่าย มันคล้ายกับปลาสลาด มันไม่มีเส้นที่ชัดเจน สีส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเงิน มันเป็นปลาที่สามารถเลี้ยงในตู้ร่วมกับปลาชนิดอื่นได้ เนื่องจากไม่ค่อยจะก้าวร้าว แต่ก็ต้องเป็นตู้ที่มีขนาดเพียงพอด้วย เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่อง สาม ปลากายที่คุณอาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อน สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงศาลาสาดกันได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย